สวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการบอกเก้าเล่าไม่จบกับดิฉันนางสาวบุญญาพรเขกเต้ค่ะ ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ ค่ะปัจจุบันนะคะเราอยู่ในยุคของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านของเศรษฐกิจ การเมืองสังคม หรือแม้กระทั่งการศึกษานะคะ การเร่งพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ ซึ่งหัวใจสำคัญเลยค่ะที่จะช่วยพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าก็คือ การพัฒนาคนให้มีศักยภาพค่ะ และเครื่องมือนะคะที่จะช่วยพัฒนาคนให้มีศักยภาพก็คือการศึกษาค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้มีผู้วิจัยกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่จะมาบอกอามาเล่าให้เราฟังนะคะ เกี่ยวกับการทำวิจัยในการพัฒนาเด็กนะคะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปพบกับทั้งสองเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสาแก้วซังค่ะ
ค่ะและดิฉันนางสาวนายวาบานิงนะคะอ่าพวกเราทั้งสองคนนะคะก็เป็นหนึ่งในคณะผู้จัดทำวิจัยในครั้งนี้ค่ะ
คำถามแรกนะคะที่อยากจะถามก็คือชื่อวิจัยอะค่ะมีอ่าวิจัยในเรื่องนี้นะคะ มีที่มาที่ไปยังไงอยากให้เล่าถึงการทำวิจัยในครั้งนี้สักนิดนึงค่ะ
วิจัยนะคะก็มีชื่อว่าการพัฒนาชุดกิจกรรมการเล่นกับชิ้นส่วนเคลื่อนย้ายได้รูดผ่านร่วมกับกิจกรรมการเล่านิทานเพื่อส่งเสริมทักษะความคิดสร้างสรรค์ด้านความคิดริเริ่มของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนวัดอินทราวาสจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะอย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันนะคะว่าสังคมปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากตามสถานการณ์นั่นก็แปลว่าเราจะมุ่งเน้นไปพัฒนาเด็กปฐมวัยเพื่อให้เด็กได้รู้เท่าทันและ สามารถดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้จากการที่ได้สอบถามครูในระดับปฐมวัยนะคะพบว่าเด็กส่วนใหญ่ขาดทักษะความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งปัญหานี้นะคะก็จะเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในระดับชั้นปฐมวัย หากเด็กไม่ได้รับการพัฒนาหรือส่งเสริมในด้านนี้นะคะเด็กก็จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่สามารถคิดแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองและนี่อาจจะส่งผล ในระดับประเทศต่อไปได้ ด้วยเหตุผลนี้นะคะดิฉันและคณะ มีความสนใจที่จะศึกษา ทักษะในด้านนี้โดยตรงค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของเรานะคะก็จะมีอยู่สามประเด็นหลักๆประเด็นแรกนะคะ เพื่อพัฒนาชุดกิจกรรมให้มีค่า อี หนึ่ง ทับ อี สอง และค่า อี ไอ ตรงตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดก็คือ แปดสิบทับแปดสิบ และให้อยู่ในระดับ จุดศูนย์ห้า ขึ้นไปค่ะ ต่อไปเพื่อเปรียบเทียบทักษะความคิดสร้างสรรค์ด้านความคิดริเริ่ม ระหว่างก่อนและหลังทำกิจกรรม และสุดท้ายนะคะ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของเด็กปฐมวัยที่มีต่อชุดกิจกรรมนั่นเองค่ะสำหรับประชากรในการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็คือเด็กอนุบาล สาม สองห้องเรียนจำนวน สี่สิบสี่ คน และกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ก็คือเด็กอนุบาล สาม จำนวน สิบแปด คน ซึ่งได้มาโดยการเลือกแบบกลุ่มนั่นเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณนายวานะคะ ก็ได้เกริ่นการทำวิจัยกันมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ จะมีนักวิจัยอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่จะมาบอกในเรื่องของนวัตกรรมและเครื่องมือที่ใช้ในการทำวิจัยนะคะ เดี๋ยวนะคะ จะส่งให้คุณทัตติยานะคะ ได้บอกเกี่ยวกับนวัตกรรมและเครื่องมือที่ใช้ในการทำวิจัยค่ะ
นวัตกรรมและเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ข้อนะคะ ซึ่งข้อแรกก็คือ ชุดกิจกรรมการเล่นกับชิ้นส่วนเคลื่อนย้ายได้รูทผาดร่วมกับกิจกรรมการเล่านิทานนะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ชุดนะคะ ชุดแรกก็คือชุดกิจกรรมรูทผาดจากวัสดุธรรมชาติ ร่วมกับนิทานเรื่องฤดูร้อนของเจ้าผีเสื้อและผึ้งตัวอ้วนค่ะ ชุดกิจกรรมที่ สอง ชุดกิจกรรมรูทผาดจากวัสดุสังเคราะห์ ร่วมกับนิทานเรื่องเจ้าหนูสามตัวในฤดูหนาว ชุดกิจกรรมที่สามนะคะ จะเป็นชุดกิจกรรมรูทผาดจากวัสดุธรรมชาติและวัสดุสังเคราะห์ ร่วมกับนิทานเรื่องฤดูฝนของปีโป้ปอแปงและปาแปงค่ะ ข้อที่สองนะคะจะเป็นแบบทดสอบวัดทักษะความคิดสร้างสรรค์ด้านความคิดริเริ่มนะคะ ก็จะมี pre-test และ post-test ค่ะสามนะคะ ก็จะเป็นแบบประเมินความพึงพอใจของเด็กอนุบาลสามนะคะ ที่มีต่อชุดกิจกรรมการเล่นกับชิ้นส่วนเคลื่อนย้ายได้รูทผาดร่วมกับกิจกรรมการเล่านิทานนั่นเองค่ะ
ขอบคุณคุณทัตติยามากเลยค่ะ แล้วเราก็ยังมีอีกท่านหนึ่งใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะ อีกท่านหนึ่งเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณทิติมานะคะ จะมาเล่าในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลในการทำวิจัยครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ามีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อสายไปยังคุณทิติมานะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวทิติมาเล็กพรมทองค่ะ เป็นหนึ่งในคณะครูผู้จัดทำวิจัยค่ะ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ทางเรานะคะก็ได้มีการทดลองไปทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรายบุคคลค่ะ จะใช้กับเด็กอนุบาล สามจำนวน สาม คนนะคะ ครั้งที่ สอง เป็นกลุ่มย่อยค่ะ ใช้กับเด็กอนุบาล สามจำนวน หก คนค่ะ ครั้งที่ สาม นะคะ เป็นภาคสนามค่ะ ใช้กับเด็กอนุบาล สามจำนวน สิบเจ็ด คนค่ะ ค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาชุดกิจกรรมนะคะ ก็จะมีการหาค่า ไอ โอ ซี ค่า อี หนึ่ง อี สอง ค่า อี ไอ ค่า mean ค่า เอส ดี และค่า t-test ค่ะ แล้วก็ในการเปรียบเทียบทักษะความคิดสร้างสรรค์ด้านความคิดริเริ่มนะคะ ก็ได้มีการหาค่า ไอ โอ ซี ค่าสัมประสิทธิ์แอลฟาของคอนบักนะคะ แล้วก็ค่า t-test ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการศึกษาระดับความพึงพอใจนะคะ ก็มีการหาค่า ไอ โอ ซี ค่า mean ค่า เอส ดี แล้วก็การแปลความหมายค่ะแล้วก็ในเรื่องของผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นผลการสร้างและพัฒนาชุดกิจกรรมนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น หก องค์ประกอบด้วยกันค่ะ ก็จะมี หนึ่ง แบบทดสอบก่อนเรียน สอง ชุดกิจกรรมที่ หนึ่ง สาม ชุดกิจกรรมที่ สอง สี่ ชุดกิจกรรมที่ สาม ห้า แบบทดสอบหลังเรียน และ หก แบบประเมินความพึงพอใจค่ะ แล้วก็ในข้อที่สองนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบทักษะความคิดสร้างสรรค์ด้านความคิดริเริ่มนะคะ ก็ในการทดลองใช้ครั้งที่สามนะคะ ได้ผลออกมาก็คือ อี หนึ่ง ได้เท่ากับ แปดสิบ จุดสามเก้า อี สอง ได้เท่ากับ แปดสิบจุดแปดแปด นะคะ ซึ่งผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดคือ แปดสิบทับแปดสิบ ค่ะ แล้วก็ได้ค่า อี ไอ นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ซึ่งผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดคือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ขึ้นไปค่ะ แล้วก็มีการทดแล้วก็มีการใช้กับกลุ่มตัวอย่างนะคะจำนวน สิบแปด คนค่ะ ซึ่งผลที่ได้ออกมาก็คือคะแนนรวมหลังเรียนนะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คะแนนนะคะ ซึ่งมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบจุดสี่สี่ ค่ะ ซึ่งสูงกว่าคะแนนรวมก่อนเรียนนะคะ ที่ได้มาก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คะแนนนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดสอง ค่ะ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า ค่ะ การศึกษาระดับความพึงพอใจนะคะ ในการพิจารณาพิจารณาโดยภาพรวมแล้วนะคะ พบว่าระดับความพึงพอใจของเด็กอะค่ะจะอยู่ในค่าเฉลี่ย สองจุดเก้าสี่ คืออยู่ในระดับมากค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เดี๋ยวอยากให้คุณอลิสาช่วยสรุปการวิจัยในครั้งนี้สักนิดนึงค่ะว่าสรุปแล้วผลจากการทำวิจัยนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะและคุณอลิสาสรุปเลยค่ะ
สรุปผลข้อที่หนึ่งนะคะ ชุดกิจกรรมรูสพาร์ทร่วมกับกิจกรรมการเล่านิทาน ให้มีค่า อี หนึ่ง ทับ อี สอง เท่ากับ แปดสิบจุดสามเก้า ทับ แปดสิบจุดแปดแปด และค่า อี ไอ เท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ค่ะ ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด และสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณกมลวรรณศรีสำราญและอรพันธ์บุตรกตัญญูค่ะ ที่ได้ศึกษาผลการใช้กิจกรรมการเล่นสร้างสรรค์อย่างมีจุดมุ่งหมายที่มีต่อการตระหนักรู้ และเข้าใจตนเองของเด็กประถมวัย การศึกษาครั้งนี้ผลการวิจัยพบว่าเด็กประถมวัยมีคะแนนหลังทำกิจกรรมสูงกว่าก่อนทำกิจกรรมค่ะ สองนะคะ ทักษะความคิดสร้างสรรค์ด้านความคิดริเริ่มของเด็กประถมวัยชั้นปีที่สามหลังทำกิจกรรมมีค่าสูงกว่าก่อนทำกิจกรรมที่ใช้ชุดกิจกรรมรูสพาร์ทร่วมกับกิจกรรมการเล่านิทานอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์ห้าค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของคุณสุภัสสกุลดีและอัญชลีทองเอม ที่ได้ศึกษางานวิจัยเรื่องการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งโดยการเล่านิทานผลการวิจัยพบว่านักเรียนผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดค่ะและข้อที่สามนะคะ ความพึงพอใจของเด็กประถมวัยชั้นปีที่สามที่มีต่อการทำกิจกรรมโดยการใช้ชุดกิจกรรมรูทพาร์ทร่วมกับกิจกรรมการเล่านิทานค่ะ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สองจุดเก้าสี่ ซึ่งอยู่ในระดับมากค่ะ สอดคล้องกับงานวิจัยของคุณสุภาวดีพึ่งฉิง ที่ได้ทำการวิจัยเรื่องผลการจัดกิจกรรมศิลปะจากวัสดุธรรมชาติ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ เอส เอส พี เอ บวก ซี เพื่อพัฒนาการกำกับตนเอง และการคิดสร้างสรรค์ของเด็กประถมวัย การวิจัยในครั้งนี้นะคะ พบว่าหลังใช้ชุดกิจกรรมเด็กมีพัฒนาการที่สูงขึ้น และมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมอยู่ในระดับมากค่ะสำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ การจัดกิจกรรมรูสพานะคะ ร่วมกับกิจกรรมการเล่านิทานควรคำนึงถึงระยะเวลาในการจัดกิจกรรมค่ะ ครูหรือว่าผู้วิจัยนะคะ ควรแลกเปลี่ยนกันว่าจุดไหนที่ทำได้ดีจุดไหนที่ควรพัฒนาเพื่อไปพัฒนาชุดกิจกรรมค่ะ และควรศึกษาข้อมูลการจัดกิจกรรมรูสพาที่สามารถส่งเสริมทักษะด้านต่างๆของเด็กค่ะ สุดท้ายนะคะ ควรมีการศึกษาและเปรียบเทียบพฤติกรรม ความคิดสร้างสรรค์ด้านความคิดริเริ่มของเด็กประถมวัย โดยใช้ชุดกิจกรรมรูสพาระหว่างเด็กประถมวัยที่มีอายุต่างกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ พบกันใหม่นะคะ อาทิตย์หน้าค่ะวันทุกวันจันทร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีกับรายการบอกเก้าเล่าไม่จบนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย